มันเกิดเพราะจิตของเรามีการปรุงแต่งของอารมณ์ไม่ใช่กิเลส
เดี๋ยวอธิบายอีกฝั่งอีกทีขอ
ขออีกทีลูกขออีกทีเออ
กิเลสกับอาสวะกิเลสยังไงนะลูก
อาสวะกิเลสเป็นฝ่ายดีพ่อ
ฝ่ายดี
ยกเว้นเราจะไปปลุกมันขึ้นมา เราจะไปถูกแบบพวกกิเลสไม่ก็จิตของเราเองที่มันสร้างอารมณ์ของตัวเองมาแล้วก็ไปปลุกอาสวะกิเลสในตัวของเราเอง
กิเลสคือสิ่งสิ่งต่างๆที่ที่มาปรุงแต่งเป็นมายาที่มามากระทบเราปัจจุบันใช่ไหมลูก
พ่อรู้ไหมที่จริงอาสวะกิเลสคือดวงจิตของเรานะเป็นส่วนหลักๆเลยของดวงจิตของเรา เพราะมันช่วยเหมือนเป็นระบบคุ้มกันเชื้อโรคอ่ะ
อาสวะกิเลสเนี่ยมันมันมันดียังไงลูกมันมันเป็นกิเลสกิเลสที่ดีเหรอลูก
มัน มันเป็นกิเลสที่จริงที่จริงมันที่จริงเนี่ยมันเป็นอาสวะกิเลสที่มันชื่อว่ากิเลสเพราะว่ามันทำร้ายเราได้
แม่เข้าใจแล้ว อืม
แต่พอกิเลสอย่างอื่นมาใช่มันจะป้องกันกิเลสต่างๆ
มันเป็นภูมิคุ้มกันใช่ไหม อืมเป็น
อ๋อ
ยกเว้นเราจะไปทำลายภูมิคุ้มกันของตัวเอง
ภูมิคุ้มกัน ของเราเองโดยการที่เอาเอาจิตเข้าไปปรุงแต่ง
ใช่
อ๋อโอเค
เพื่อไอ้กิเลสเข้ามาควบคุมอาสวะกิเลสแล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
อืม
อาสวะกิเลสในตัวเองก็จะเผยออกมาพ่อรู้ไหม
เหมือนเราทำลายภูมิคุ้มกันตัวเอง
ในชีวิตเนี่ย ใช่แม่พ่อรู้ไหมในชีวิตเนี่ย สูงสุดนะคนมีอาสวะกิเลสแค่ร้อยกว่าครั้งสองร้อยกว่าครั้งเองนะ
อาสวะกิเลสคือคือกิเลสที่ที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตของเรา
ใช่
จิตใต้สำนึกของเราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเขาเขาเขาไม่เรียกไม่ได้จิตใต้สำนึกมันคือดวงจิตของเราเลย
อ๋อเหรอ
อืมฝังลึก
แสดงว่า
อยู่กับ
ถึงแม้จะเป็น
ถ้าถ้าเราตัดมันดวงจิตเราแหลกเลย
อ๋อ
ดวงจิตเราก็จะแหลก
เฮ้ยพ่อขับเลยไหมเนี่ยเฮ้ยพ่อขับเลย
เพราะว่าอาสวะกิเลสเนี่ยมันเป็นดวงจิตหลักๆเลยนะ
เดี๋ยวขับตรงนี้
ถ้าเราไม่มีอาสวะกิเลสสมมุตินะ ถ้าเราไม่มีอาสวะกิเลสปุ๊บกิเลสเนี่ย มันก็จะเข้ามาแล้วก็จะแบบตายในไม่ถึงห้าปีเลยนะคะ
อ๋อ
กิเลสมันก็จะเข้ามา แบบกิเลสมันเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่มีภูมิคุ้มกัน
ถ้าถ้าระดับโสดาบันคือสามารถตัดกิเลสได้ไหมครับลูก
ได้ค่ะ
ได้แล้วอาสวะกิเลสตัดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาสวะกิเลสเป็นตัวจิตของเราเอง
อ๋อดวงจิตอ๋อตัดได้เฉพาะกิเลส
ใช่ดวงจิตของเรา
คือสิ่งสิ่งที่ติดดวงจิตมาใช่ไหมลูกสิ่งที่ติดดวงจิตมา
คือที่จริงเราไม่ได้ตัดตัดกิเลสนะ ที่จริงดวงจิตของเรานั้น ใช้อาสวะกิเลสเป็นตัวตัดเลย ไม่ใช่ดวงจิตของเราตัดด้วยตัวเอง อย่างเช่นยังไงเนี่ยก็ต้องใช้อาสวะกิเลสในการตัดเหมือนเป็นดาบอะเป็นดาบที่ป้องกันแต่ถ้าแต่ถ้าเราเนี่ย
อ๋อเป็นภูมิคุ้มกัน
สร้างขึ้นมาเองสร้างอารมณ์ขึ้นมาเองเอาจิตไปปรุงแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็เหมือนเอาดาบปักอกตัวเองอะพ่อ
อ๋อ
แต่ว่ากิเลสมันก็จะเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นยากมากเลยนะหนึ่งในห้าพ่อกว่าจะเกิดขึ้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันต้องเยอะจริง
เหมือนเราฉีดภูมิคุ้มกันมา
โอเค สาธุสาธุสาธุครับโอ้โห
เป็นภูมิคุ้มกัน
แล้วเราไปกดแบบเราไม่รู้ตัวสัญญาณการกดก็คือการเอาอารมณ์ไปปรุงแต่งไงพ่อที่จริงอาสวะกิเลสมันแทบไม่มีอยู่จริงอยู่แล้ว เป็นแค่ดวงจิต
มันอยู่ที่ว่าเราที่เมื่อกี้น้องพูดมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวนั้นอะมาทิ่มแทงตัวเราเองอะซ้อนกิเลสอะ
ใช่
อาสวะกิเลสเนี่ยที่ลูกพูดมาเปรียบเสมือนดาบเหรอลูกเป็นดาบใช่ไหม
เออเดี๋ยวลูกอธิบายตรงนี้ที
อ่ะลูกอธิบายที่พ่อฟังทีพ่อยังงงงเรื่องดาบเนี่ยลูกแล้ว
เป็นดาบไงพ่อเป็นดาบที่เอาไว้กำจัดพวกกิเลสทั้งหลายกิเลสอะไรต่างๆ แต่
อ๋อ
แต่ไอ้กิเลสตรงนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะเอามาไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเอาจิตไปผูกกับกิเลสเองมันก็จะทำให้เหมือนเราเอาดาบจิ้มอกตัวเองอ่ะเป็นการเปิดสัญญาณที่จริงมันจะไม่ได้ทำร้ายเราแต่ว่าจิตเราทำให้มันทำเอง
อืม ดาบนั้นย้อนคืนสนองตัวเราเองเพราะว่าเราไปขุดไปขุด
อ๋อ ไป อืม
ขึ้นมาด้วยตัวด้วยจิตของเราเอง
เพราะมันมีสิ่งปรุงแต่งภายนอกเข้ามา
อืม
แล้ว
ไม่ใช่เราอยู่ภายในแต่เราออกไปให้โดนสิ่งปรุงแต่งเอง
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
เราเป็นคนอืมเข้าใจละแม่เข้าใจถึงจะรู้
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม
งั้นรู้ว่าพ่อแอบอัดนะ
โอเค <laughs> ขอบคุณครับลูก
ครับ
เป็นข้อธรรมเนาะ อืมขอบคุณครับ แอบอัดอยู่
ทีนี้พ่อเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับสาธุครับสาธุสาธุ